สปิน Regal นะครับเบอร์ใหญ่นะครับ Regal ใหญ่เบอร์ใหญ่ นะครับเบอร์ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย บี นะครับ เป็น Regal ตัวนี้ได้มานะครับสภาพ กิฟเลยนะครับน่าจะเป็นของเก่าค้างสต็อกเขา นะครับนะ ก็ร่องรอย ร่องรอยน้อยนะน้อยไม่มีแทบไม่มีเลยนะนะร่องรอยน้อยมากนะ นะครับ Made in Japan แล้วก็ผมทำเดินเงียบปลดเดินเงียบให้เรียบร้อยนะครับนะนะครับนะ Made in Japan นะเดี๋ยวมาดูกันนะตัวนี้ใหม่มากนะครับใหม่ นะค่อนข้างใหม่นะนะ นะครับ Regal ตัวนี้ Japan นะนะครับ สวยๆเลยนะครับนะ นะครับ รุ่น S นะครับนะเบอร์ สามพันห้าร้อย บี นะครับ สามพันห้าร้อย บี นะครับร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับก็น่าจะมาจากการขนส่งนะที่มันวางกระแทกกันนะครับ นิดๆหน่อยๆจุดๆนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ นะครับดูแผ่นหลังสวยๆนะครับป้ายสวยๆเลย นะครับใหม่ๆนะครับ ขารอกนะครับ สวยๆนะครับ นะครับ ชุดขอบโรเตอร์ต่างๆนะสวยๆเลยนะครับใหม่ๆ นะครับ ป้าย DAIWA นะครับ roller หมุนนะปกติหมุนปกติ นะครับล็อกหลังด้านท้ายตรงนี้นะ นะครับลูก spool เนี่ยเป็นลูก spool คาร์บอนใหญ่ๆนะ มาดูสติกเกอร์นี่ใหม่ๆเลยนะสติกเกอร์เนี่ย นะครับ เอ็นเขามีแถมโหลดแถมมาให้นะนะครับนี่ตัวสายรัดเอ็นนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับมันจะเขาจะหุ้มโหลดเอ็นแล้วก็จะหุ้มทิ้งไว้ให้ นะครับ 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 นะคลิกเสียงอ่ะจะเป็นแบบพวกสปริงนะนะครับนะ ซึ่งคลิกเสียงมันดังดีมากนะนะเหมาะนะนะบางบางท่านนะแถบ เอ่อ <coughs> แถวจันทร์นะครับนะนะมีนะคนหนึ่งนะชอบเล่นรุ่นนี้มากนะ <laughs> นะครับนะพวก Regal นะครับนี่ นะครับ นะครับมีเบอร์บอกระดับเบรกนะครับฝารอกสวยๆนะครับไม่ใหม่นะไม่ใหม่ นะครับแขนสามารถย้ายซ้ายขวาได้นะครับนะพับเก็บนะครับ นะครับ นะครับนอบนะครับ นะ ย้ายซ้ายขวาก็คลายฝานะครับนะครับ นะเป็นเดินเงียบให้เรียบร้อยนะครับหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับนะ นะล็อกหลังนะครับ แข็งแรงนะครับปลดล็อกหลัง นะครับถอยหลังปกตินะครับเดินหน้านะครับนะ นะครับ DAIWA REGAL เบอร์ใหญ่เบอร์ สามพันห้าร้อย บี นะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับ